Overact สวัสดีครับ overact ครับผม และในคลิปนี้ครับ ทาง LG ครับได้ส่งโน้ตบุ๊ก LGGram Ultra Lightweight มาให้ผมกับพี่บอลได้ลองใช้กันดู เนี่ยดูดิ มันบางเบามากจนแบบถือมือเดียวได้สบายๆ
เห็นบางๆแบบนี้หลายๆคนคงคิดใช่ไหมครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง
แต่เห็นเขาว่าสเปคก็ไม่เบานะสเปคอะ
ใช่เลยครับ เพราะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ พวกเราสองคนเนี่ยจะมาลอง test ให้ดูครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องบางๆแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง
โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทะเลกันเลย ไป
ไปทะเล ไปทำไมวะ
โอเคครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว มาแวะปั๊มกันอยู่ อีกไม่นานฮะ คิดอะไรออกแล้ว มีอะไรให้พี่บอลทำแล้ว เดี๋ยวรอดู
เอาละ เขาจะทำอะไรของเขาเนี่ย
ว่าแล้วไปทะเลไม่เคยมีอะไรสบายหรอกมีอะไรให้ทำตลอด
ก็เหมือนเดิมนะครับ ไหนๆเรามาเที่ยวถึงทะเลแล้วเนี่ย ต้องมีอะไรให้พี่บอลทำสักหน่อย เราอยู่บ้านจะว่างเกินไปนะครับ เดี๋ยวโทรหาพี่บอลกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่บอลพี่บอลว่างปะ
อืมไม่ค่อยว่าง
อ๋อไม่เป็นไร ผมมีอะไรให้ทำ
อ้าว
คือตอนนี้ผมมาถึงทะเลแล้วพี่ แล้วทีนี้วันพีชกำลังเข้าใช่ไหม แล้วผมแบบอยากได้ CG เรือในเมะอะ
ฮะ CG เรือวันพีซอะนะ
ใช่ พวก Going Merry อะไรเนี่ย อยากให้เป็นลอยอยู่ในทะเลอะแล้วผมจะไปยืนในฉากพี่ทำได้ปะ
ไม่ทำได้ไหมอ่ะ อ่ะไม่ได้
โอเคพี่งั้นเดี๋ยวผมถ่ายฟุตส่งให้พี่แล้วผมเที่ยวแป๊บนึงแล้วเสร็จแล้วพี่ก็ส่งมาให้ผมดูแล้วกันโอเคนะ
อืม อ๋อนี่
ผมรอดูเลยครับ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวรอดูเลย <laughs> สบายอุตส่าห์โหลดเกมมายังไม่ทันเข้าเลย ยังไม่ทันได้แบบ เปิดเลยเพิ่งโหลดเสร็จเลยเนี่ย ยังไม่ทันได้เล่นไปเป็นโจรสลัดดีกว่า
ถึงโรงแรมแล้วครับ ไป มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยววันนี้มานั่งริมสระกัน
โอเคครับ ตอนนี้น้องเดียก็ได้ส่ง footage นะมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูฟุตกันดีกว่าว่าจะทำ CG ยากง่ายแค่ไหน โอ้โห เท่นะนั่งอยู่ริมหาดนะแล้วก็แบบอยากให้มีเรืออยู่ด้านหลังวิธีการทำนะครับที่ผมคิดไว้ก็คงจะเป็นการหาโมเดลนะครับเรือแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะเอาเข้า Blender ไปจัดแสงไป track ไปอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาออกมาทำต่อใน After Effects การแบบมาปรับแสงอะไรให้มันเข้ากันเดี๋ยวมาลองดูเลยดีกว่าว่า จะออกมาเป็นยังไง พูดถึงตั้งแต่ทำมาเนี่ยเห็นบางๆแบบนี้แต่สเปคผิดคาดเลยนะครับ LG Gram Ultra Lightweight ตัวนี้นะครับเขาใช้ชิปประมวลผลของ Intel Evo Core Gen 13 ระบบ Processor Core i7 RAM 32 SSD 1 TB ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ ซึ่งก็มีขนาดหน้าจอ 17 นิ้ว เป็นหน้าจอระบบ IPS มีอัตราส่วนหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 16:10 มันก็เลยทำให้เราเวลาทำงานหรือว่าเล่นเกมอะไรแบบนี้จอเนี่ยมันดูแบบเอ้ยทำไมมันดูใหญ่ดูทำงานรู้สึกสบายตา บวกกับขอบจอนะครับผมมันเป็น Borderless Design นะครับทำให้ตัวขอบจอเนี่ยมันดูเรียบบางก็เอาว่าง่ายๆก็คือเขาดีไซน์มาเพื่อทำให้ทุกอย่างมันไม่กวนสายตาแล้วก็ทำงานสบายตา นั่นแหละก็มีเทคโนโลยีเคลือบจอกันสะท้อนแบบ IPS มันเลยทำให้เวลาเรามองจอจากมุมกว้างๆเนี่ยสีสันของมันเนี่ยมันไม่ได้ผิดเพี้ยนไป เราเห็นบางๆแบบนี้หลายๆคนอาจจะคิดใช่ไหมว่าแบบเอ้ยมันจะพังง่ายหรือเปล่า body มันจะแบบกองกองแกงแกงหรือเปล่านะครับลองฟังอันนี้ก่อน วัสดุที่เขาเอามาทำ body นะครับผมคือแมกนีเซียมอลลอยซึ่งเป็นวัสดุเดียวกันกับที่เขาทำเครื่องบินนะครับคือประมาณว่าถ้าเราหยิบขึ้นมาแล้วก็ล่อนไปเนี่ยโน้ตบุ๊กจะกางปีกออกมาแล้วก็บินไปเลยซึ่งไอตัววัสดุนี้นะครับผ่านมาตรฐานความทนทานของทหารเลยนะอีกนิดเดียวก็คือจะกันกระสุนได้แล้วเอาไปแทนโล่กัปตันแล้วและน้ำหนักนะครับเบามาก 1.35 กิโลเท่านั้นเองคือแบบ เบาอ่ะอีกอันหนึ่งที่อยากจะชวนให้ทุกคนดูนะครับผมก็คือเนี่ยที่ชาร์จครับเป็นหัวชาร์จแบบ Type C ถ้าเกิดวันนี้เราออกไปข้างนอกแล้วดันลืมที่ชาร์จแบตไว้ที่บ้านคือสามารถหาตัวสายที่เป็น Type C จากมือถือมาเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กได้ดีงามและแบตนะครับต่อการชาร์จ1ครั้งเนี่ยอยู่ได้นานถึง10ชั่วโมงไม่รู้จะใส่สุดขนาดไหนกับเครื่องนี้แล้วนะครับผมและที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในราคาประมาณ 76,000 บาทนะครับเราจะหาโน้ตบุ๊กที่เบาบางแต่สเปคแรงแบบนี้ก็คงต้องเป็น LG Gram Ultra Lightweight เท่านั้นแหละครับผมที่จะให้ได้ขนาดนี้แพร่มเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาทำ CG ต่อกันดีกว่านะครับเอาให้เสร็จแล้วก็ส่งให้น้องเดียดูดีกว่า
อันนี้บอกได้เลยว่าคือนอนดูหนังบนเตียงเนี่ยโน้ตบุ๊กนะเต็มหูเต็มตามากระบบเสียง Dolby Atmos แล้วจอ 17 นิ้วคือกำลังดีมากบางและเบาจริงๆเนี่ย ดูหนัง นี่ก็หึมจริง
เสร็จแล้วแต่เขาสนุกดีนะ กลายเป็นแบบว่าให้เอามาลองเล่นลองใช้เหมือนโดนตกไปเองเลยนะ ถ้าคิดว่าเหมาะกับใครด้วยนะ คือใครที่คิดว่ากำลังแบบเป็นสายคอนเทนต์แล้วต้องแบบมีการเดินทาง มีการท่องเที่ยวว่าออกไปทำงานข้างนอก เครื่องนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กทำงานสเปคตัดต่อด้วยแบบความลื่นไหลหรือว่าหนักหน่วงเนี่ยราคาก็ระดับหนึ่งถูกไหม แต่มันก็มาพร้อมกับน้ำหนักของตัวเครื่อง ซึ่งมันก็จะหนักแล้วก็มีกระเป๋าใบใหญ่ๆอีกใบหนึ่งอะเวลาเดินทางอะตัวเนี้ยมันเหมือนมาแก้ปัญหาตรงนั้นไปเลยนะ เพราะว่าเราสามารถพกมันไปในกระเป๋าแบบใบเล็กๆได้ บอกเลยว่าลองแล้วติดใจ ไม่คืนได้ไหม ไม่คืนได้ไหมเครื่องนี้ ลองใช้ไปยาวๆแบบอ่ะส่งคลิปให้เดียดูดีกว่า ไป
สดชื่น เมื่อกี้กินกินอยู่นึกอะไรออกครับ ครั้งที่แล้วเราเคยทำ CG กุ้งเผายักษ์ใช่ไหม แต่คราวนี้เราจะมาในธีมวันพีชดีไหมไหนๆเราเริ่มด้วยวันพีชแหละ ถ้าใครเคยดูวันพีชเนื้อแบบในการ์ตูนอะถือแล้วกัดกินอะได้ไหมพี่บอล ตรงนี้นะพี่บอล เดี๋ยวผมดิดนิ้วปั๊บเนื้อโผล่ในจานเลยนะ อุ้ยดูดิน่ากินมากเธอดูดิ
อืมน่ากินมากเลย
ชิลมากครับตรงนี้ แต่นี่กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเราจะให้พี่บอลทำ CG อะไรอีกดี เป็นการจบคลิปนี้ ทำเองดิ อ๋อ ใช่ครับทุกคน ช็อตที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้ครับ CG ช็อตเมื่อกี้ที่เป็น CG ปืนใหญ่ ผมก็นั่งทำตรงเมื่อกี้แหละ ด้วยขนาดโน้ตบุ๊กที่เบาบางนะครับ ผมสามารถพกพามันไปทำนอกสถานที่จะไปเที่ยวหรือจะไปไหน แต่ตัวสเปคของเครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยมันแรงสวนกับน้ำหนักเลยจริงๆ ก็นะพี่บอล ก็ช็อตเมื่อกี้ผมทำเองแล้วนะ